อยากทำบุญแต่ไม่มีเวลาไม่มีเงินไม่มีปัจจัยจะทำบุญได้ไหมเอาล่ะค่ะปอจะมาบอกวิธีทำบุญง่ายๆในชีวิตประจำวันนะคะนั่นก็คือการซื้อของค่ะนะคะการจ่ายเงินทั้งหลายแหละค่ะคือการทำบุญง่ายๆเลยนะคะทำไมปอถึงบอกว่าการทำบุญคือการจ่ายเงินล่ะคะ ทุกครั้งนะคะที่เราจ่ายเงินอย่าจ่ายไปเฉยๆค่ะ ตอนจ่ายออกไปขอบคุณเงินก่อนเลยอันดับแรกและขณะที่จ่ายนะคะให้คิดว่าเงินเนี้ยกำลังไปช่วยพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าพนักงานขายนะคะเงินนี้จะไปช่วยให้เขาเอาไปจุนเจือครอบครัวอย่างไรนะคะให้คิดแบบนี้ และขอให้ตัดความรู้สึกที่แบบบางคนอคติไงคะบอกว่าอุ้ยเราจ่ายเงินไปก็เข้าบริษัทแหละใช่ไหมจ่ายเงินที่ห้างเงินมันก็เข้าห้างแหละไม่ได้ไปเข้าที่พนักงานหรอกแต่อย่าลืมนะคะว่า จะไปเข้าที่ห้างหรือร้านสะดวกซื้อห้างร้านอะไรก็ตามนะคะ เขาต้องเอาเงินนี้แหละค่ะ มาจ่ายเป็นเงินเดือนพนักงานนะคะคือถ้าไม่มีเงินที่จะจ่ายเงินเดือนพนักงานพนักงานก็จะถูกปลดใช่ไหมคะเงินไม่พอจ่ายแบบนี้ค่ะดังนั้นเงินของเราค่ะนับมีส่วนช่วยให้คนเนี่ยเอาไปจุนเจือครอบครัวของเขาให้ลูกของเขาได้มีการศึกษาให้คนที่บ้านเขาได้มีข้าวกินมีเงินค่ารักษาแม่ที่ป่วยนะคะเห็นไหมคะถ้าเราคิดอย่างนี้ทุกครั้งที่จ่ายเงินเป็นการสำนึกรู้คุณเงินนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเงินของเราได้ช่วยเหลือใครนี่ก็เท่ากับเป็นบุญแล้วแล้วถามว่าเราทำแบบนี้แล้วเราจะได้อะไรกลับมาล่ะคะแล้วบุญนี่จะหนุนนำเราไหมให้เราโชคดีปอจะบอกแบบนี้ว่าอันที่จริงเนี่ยการทำบุญเราต้องไม่หวังผลนะคะแต่ปอก็จะบอกแล้วกันว่ามันจะมีผลอัตโนมัติค่ะก็คือว่า เมื่อเราอิ่มเอมใจกับสิ่งที่เราทำลงไปแล้วเนี่ย เราจะเกิดพฤติกรรมค่ะที่ดีต่อสังคมที่ดีต่อผู้อื่นและเมื่อนั้นแหละค่ะผู้อื่นก็จะมามอบโอกาสที่ดีกับเราและเราก็เราเองก็จะเกิดปัญญานะคะจากความอิ่มเอมนั้นและมองเห็นโอกาสต่างๆนี่แหละค่ะที่เรียกว่าทำไมล่ะคะเราทำบุญแล้วจึงทำให้บุญหนุนนำแท้ที่จริงแล้วนะคะเป็นการที่ตัวเราอิ่มเอมจนเกิดปัญญามองเห็นโอกาสดีๆนั่นเองค่ะ